ต่อกันเลยในเรื่องการเงินค่ะเป็นยังไง ติดจอเลยนะเรื่องการเงินเนี่ยสิงห์ นะเซลมีเซลเล็กน้อยนะ การเงินสิงห์เป็น10ไม้เท้าค่ะโอ้โห เรียกได้เลยว่า10 11ไม่มีอีกเช่นกันแล้วก็มากับ6เหรียญค่ะ หายใจขึ้นมาหน่อยใจหายขึ้นมาหน่อย <laughs> เอาอย่างนี้เราจะบอกว่าสิงห์เนี่ยนะการเงินของสิงห์เนี่ยเห็นไหม10ไม้เท้าถึงแม้ว่าไม้เท้าเนี่ยคือการงานการงานก็คือภาระถูกไหมคือหน้าที่คือความรับผิดชอบเพราะฉะนั้นเนี่ยภาระหน้าที่ความรับผิดชอบของสิงห์เนี่ย10ไม้เท้าเลยหันหลังให้เราเลยดูสิเยอะไปหมดเลยเห็นไหมเต็มไปหมดเลยเห็นไหมคือแบบดูแน่นเนาะภาระความรับผิดชอบรายจ่ายแน่นจังแต่แน่นอนค่ะคุณนะยังมีช่องทางของเรื่องการเงินเป็นทั้งผู้ให้แล้วก็เป็นทั้งผู้รับด้วยในเวลานี้สิงห์เนี่ยเดือนนี้ถือว่าโฟลว์มากขึ้นแล้วนะเรื่องเงินน่ะเดือนพฤศจิกายนเนี่ยสิงห์ก็ตั้งหน้าตั้งตารอได้เลยว่าการเงินฉันดีขึ้นคล่องตัวขึ้นบางบริบทบางอย่างเรื่องการเขาเรียกว่าการในเรื่องหนี้สินการในเรื่องที่เกี่ยวกับต้องมีภาระในแต่ละเดือนเนี่ยมันน้อยลง แต่มันก็มีการจ่ายเงินก้อนเหมือนกันนะแต่จ่ายไปเนี่ยฉันก็ยังได้รับมาจากคนรอบข้างถือว่าการเงินก็หมุนดีเหมือนกันนะคุณเนี่ย เอาเป็นว่าการเงินเดือนนี้ ไม่แย่ ยิ้มกว้างได้เลย มีเงินในกระเป๋าแต่อาจจะไม่ได้รู้สึกว่าฟุ่มเฟือยได้แต่แน่นอนค่ะคุณสามารถที่จะขับเคลื่อนในเดือนนี้ด้วยการเงินของคุณได้อย่างแน่นอนสิงห์ดีใจด้วย